พวกคุณก็ได้เห็นกันแล้วนะคะมันเป็นความคิดมองๆของพนักงานคนหนึ่งที่คิดหาวิธีให้ได้ความสดชื่นจากน้ำผลไม้อย่างเต็มที่ คุณวันนี้คงจะสนุกกับเรื่องนี้มากฉันอยากรู้ค่ะคุณบอนนิ่งอะไรทำให้คุณสนใจเรื่องนี้ขึ้นมาเอ่ย
ครับ เราได้ไอเดียมาจากเรื่องตลกทางอินเทอร์เน็ตเรื่องหนึ่งครับนี่ก็คือ ศาสตราจารย์ดรไฮเนอร์ของเราครับถูกมัดอยู่บนเก้าอี้แล้วก็บนหลังของเขาเนี่ยก็มีท่อออกซิเจนมัดติดอยู่ครับ ในกรณีนี้อาจจะเป็นถังใส่น้ำยาดับเพลิงก็ได้ ในถังดับเพลิงใบนี้จะมีความดันอากาศคล้ายคลึงกับในถังออกซิเจนแต่ว่าราคาถูกกว่าฮะผมจะกดปุ่มดูเพื่อให้พวกคุณได้เห็นกัน <laughs> อ่ะล้อเล่นล้อเล่นครับวาล์วของท่อจะถูกกระแทกเปิดแล้วก็เก้าอี้คนกับถังก็จะวิ่งไปที่ถังบรรจุส้มเรื่องที่ผมสนใจในแง่วิชาการก็คือถังออกซิเจนที่ถูกกระแทกเพื่อให้ฝาวาล์วหลุดออกมันจะระเบิดแน่หรือเปล่านะฮะ <laughs> ถ้าเปิดด้วยวิธีนี้เพราะโลหะที่ใช้หุ้มถังไม่สามารถทนต่อความแตกต่างของความดันอากาศที่เกิดขึ้นอย่างทันทีหรือจะเป็นอย่างที่ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับถังเหล็กบอกถ้าไม่มีวาล์วคอยคุมแล้วถังพวกนี้ก็จะกลายเป็นจรวดปลิวว่อนไปมาอย่างควบคุมไม่ได้แล้วยังมีทฤษฎีอื่นอีกที่บอกว่าเพราะความดันอากาศลดลงอย่างรวดเร็วมันจึงจะเกิดการระเบิดขึ้นภายในถังจริงๆแล้วมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับคุณอริชมัน
และตอนนี้พวกเราชักจะตื่นเต้นกันแล้วสิคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับถังบรรจุน้ำยาดับเพลิงถ้ากระแทกให้วาล์วนิรภัยหลุดออกข้อที่หนึ่งมันจะระเบิดกระจายออกมาข้อที่สองจะบินขึ้นไปเลยหรือว่าข้อที่สามมันจะระเบิดจากภายในเดี๋ยวเก้นคะก็หมายถึงถังดับเพลิงนะคะที่ระเบิดไม่ใช่ตัวดรไฮเนอร์
ครับ เป็นเรื่องน่าคิดนะครับถ้าคนทำให้ลูกโป่งรั่วแล้วก็ปล่อยให้มันบิน มันก็จะบินไปเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบลูกโป่งกับถังดับเพลิงได้หรือเปล่านะครับ ระเบิดภายในงั้นเหรอ ผมว่าได้เหตุผลด้านความปลอดภัยเนี่ย ในเยอรมันเนี่ยทุกอย่างต้องปลอดภัยไว้ก่อนพนักงานดับเพลิง คงจะไม่ปล่อยให้ถังดับเพลิงเนี่ยเออ เออไม่ใช่ครับสำนักงานมาตรฐานทางด้านเทคนิคต่างหาก ใช่ครับสำนักงานนี้จะไม่ปล่อยให้ถังดับเพลิงระเบิดแน่นะครับถ้าหากว่ามีเด็กหรือคนแก่ซึ่งเกิดอาการ เบื่อหน่ายขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องการจะแก้เบื่อจึงทำให้วาล์วนิรภัยเปิดออกถ้าถังมันจะบินไปมันก็จะเป็นอันตรายเช่นกันนะครับ และถ้ามันเกิดระเบิดภายใน มันก็จะยุบตัวลงอย่างแรงมากเช่นกัน ผม คิดไม่ออกเลยเหรอครับ เออผมตอบข้อระเบิดภายในกันแล้วกันนะครับ คิดว่า เออ ต้องเป็นการระเบิดภายในครับ
โอ้ไม่นะไม่
เออครับเออผมไม่มีเวลาคิดเลยครับผมว่าคราวหน้าให้ดอคลัสตอบก่อนดีกว่า
เราจะเลือก เราจะ วิเคราะห์เก่ง เราจะเลือกข้อสามให้คุณนะคะแล้วคุณดอกคัสจะเลือกข้อไหนคะ
อืมค่ะ มันก็ถูกของเขานะคะ การระเบิดออกและการบินว่อนไปมามันอันตรายมากๆเลย ถ้าอย่างนั้นเออคุณเยอร์เกนฉันจะเลือกข้อเดียวกับคุณคือ มันจะระเบิดภายใน ฉันเลือกอย่างนั้นได้ใช่ไหมคะ
คุณมีอิสระในการเลือกเต็มที่ค่ะแม้คุณเยอร์เกนจะเลือกข้อนั้นด้วยก็ตาม
อ๋อค่ะ เออ มันจะมีการโชว์ให้ดูใช่ไหมคะเนี่ย ฮะ
เราไม่ได้ทำเพื่อความสนุกสนานนะคะอย่าลืม
งั้นฉันขอตอบว่ามันจะระเบิดจากภายใน
โอเคค่ะเราจะเลือกข้อสามให้คุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันอันตรายเกินไปที่จะทดลองในห้องส่งนี้นะคะเพราะไม่อยากเสียดรไฮเนอร์ไปเพราะการทดลองนี้เราชอบเขานะคะเราเลยรีบส่งคุณบอนนี่เพื่อให้เขาออกไปทำการทดลองค่ะ
ใช่ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้นถ้าเรากระแทกเปิดฝาวาล์วของถังดับเพลิงอย่างรุนแรง ผมเองก็ไม่เข้าใจเรื่องแบบนั้นนะฮะรวมทั้งผู้ร่วมงานของผม แต่แน่นอนเราสามารถคำนวณเรื่องนี้ได้โดยอาศัยสูตรทางด้านคณิตศาสตร์แต่เรื่องคำนวณก็เป็นอะไรที่เข้าใจยากนะฮะมาทดลองให้เห็นเห็นกันเลยดีกว่า อืมอ้าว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 ล้อเล่น <laughs> อย่างที่เห็นผู้ช่วยผมเตรียมพร้อมเพื่อเกิดเรื่องเลวร้ายครับนั่นเพราะการทดลองที่จะเกิดขึ้นนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายและก็คาดเดาไม่ได้ที่สุดอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเช่นเดียวกับที่เราเคยทำกันมาแล้วใน Mega Clever ถังดับเพลิงเนี่ยเป็นแบบที่มีขายอยู่ทั่วไปแล้วก็พบเห็นได้ตามอาคารต่างๆในโรงเรียนของเยอรมันทั่วไปครับ ปริมาตรบรรจุก็คือ เจ็ดจุดห้า ลิตรซึ่งบรรจุไว้ด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ หกจุดห้า ลิตรดังนั้นมันจะมีแรงดันตามที่กำหนดเอาไว้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาร์ด้วยกันมันเป็นปริมาณที่มากพอๆกับการเอานักมวยปล้ำซูโม่เข้าไปไว้ในหลอดยาสีฟันแล้วก็จะออกมาทักทายคุณตอนที่คุณแปรงฟันเลยนะครับจริงๆ <laughs> ตอนนี้หยุดเรื่องสนุกไว้ก่อนนะ เนื่องจากไม่มีผู้ช่วยคนไหนพร้อมที่จะใช้ค้อนตอกวาล์วให้หลุดออกเราก็เลยต้องหันมาใช้การทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับซึ่งช่วยบังคับการทำงานจากระยะไกลๆได้ ผมขอหักออกจากเงินเดือนของพวกคุณก่อนนะ ท่อก็ถูกนำเข้ามาในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วทุกคนหลบไปข้างหลังก่อนไป เอาละ เปิดเครื่องได้ เปิดวาล์วนิรภัยของถังดับเพลิงเดี๋ยวนี้ เย้ โอ้ลอยเลยลิ้วโอ้บึ้ม ยิงได้ เนี่ยเนี่ยเป็นไงดูสิครับเห็นไหมระหว่างที่ถังมันบินอยู่นั่นน่ะถังเย็นลงอย่างมากจนเกิดเป็นชั้นน้ำแข็งหุ้มถังเอาไว้แล้วผมจะเขียนบนถังให้ดูนี่แบบนี้น้ำแข็งเลยนี่เห็นไหมครับเด็กๆคงเห็นแล้วว่ามันอันตรายจริงๆถ้าพวกหนูอยากเล่นเป็นสิงห์ผจญเพลิงก็เอาสายยางฉีดน้ำของพ่อมาเล่นนะถังดับเพลิงจะใช้ต่อเมื่อเกิดไฟไหม้จริงๆแต่อย่าจุดไฟเผาบ้านเพราะว่าอารมณ์อยากใช้ถังดับเพลิงขึ้นมานะนะขอกลับไปที่ห้องส่งต่อนะกันนะครับ <laughs> ครับผมกลับมาแล้วพวกเราได้เห็นกันแล้วนะครับคำตอบข้อหนึ่งและข้อสามต่างก็ผิดข้อสองเครื่องดับเพลิงจะบินว่อนทั่วไปแล้วก็บังคับทิศทางไม่ได้เพราะว่าคงไม่มีใครคิดทำเครื่องบังคับทิศทางให้กับถังดับเพลิงแน่ๆเลยแต่ว่าอะไรที่ทำให้มันกลายเป็นจรวดไปได้วาล์วของถังชนิดนี้จะต้องทนทานต่อแรงดันหลายร้อยกิโลกรัมนั่นหมายความว่าคาร์บอนไดออกไซด์หลายๆร้อยกิโลต้องการจะออกมาจากวาล์วแคบๆนั้นพร้อมๆกันมันจะแย่งกันออกมาในเวลาเดียวกันเราลองนึกภาพดูคล้ายกับการแสดงคอนเสิร์ตกลางแจ้งของโรบี้วิลเลียมส์สถานที่จัดแสดงแน่นเอียดไปด้วยผู้มาชมและเจ้าหน้าที่ก็ประกาศว่าโรบี้เกิดป่วยขึ้นมาและมีแบนด์ฮาร์ดบริงมาร้องแทนผู้ชมจะกรูกันไปที่ทางออกเลยครับ มันจะทำให้ทางออกได้แคบไปขนาดใจคาร์บอนไดออกไซด์ในถังดับเพลิงก็เป็นเช่นนี้เหมือนกันอย่างที่เราได้เห็นนะครับมันอาจจะบินไปได้ไกลถึงสี่ร้อยเมตรเลยทีเดียวถ้าหากคนเราจะสามารถควบคุมมันเอาไว้ได้แล้วล่ะก็เราคงจะมีเครื่องบินที่บินได้เพราะถังดับเพลิงก็เป็นได้นะครับคุณอริชมัน